ดีค่ะชีวิตดีนี่ที่นี่ UK นะคะนี่วันนี้อยากชมดอกไม้ดิฉัน นี่อันนี้ดอกทานตะวันต้นนี้ต้นเล็กมากแต่ดูต้นใหญ่ของดิฉันสิคะเขาหันหลังให้ดิฉันค่ะดิฉันต้องมาทางนี้ค่ะฮัลโหลลูกสาว ดูความใหญ่ของเขา นี่ ดูนะ ใหญ่มากเพื่อนๆใหญ่มากโอ้สุดยอดแล้วเราจะพาเพื่อนๆมาดู อะไรนะ ดอกอันนี้ซึ่งเขาสวยงามมาก แล้วก็ใหญ่เช่นกันค่ะดูมือดาค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย ดูมือสิคะเนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าดิฉันเลยค่ะดูเพื่อนๆ แล้วอันนี้นะคะที่ดูสีชมพูค่ะ นี่ชมพูกับขาวสวยงามมากคุณลูกค้า คุณลูกค้าสวยงามมากช่วงนี้นี่ดอกไม้กำลังแบบว่า นี่อันนี้สีขาวโอ้ยแต่ชอบมากเลยแต่มาจากบ้านไม่ใหญ่106 ปีแล้วเนี่ย แล้วก็กำมะหยี่อู้นุ่นสีขาวมาแล้วค่ะเพื่อนๆมาดูกัน ชีวิตดีเลิศเนาะไปอยู่ตรงไหนก็เจอแต่ fruit นี่ดู sweet pea มันไม่ใช่ sweet pea ค่ะไอ้ดอกต้นตั๊กแตนนะคะเนี่ยอันนี้กินได้กินกับส้มตำนะคะเพื่อนแซ่บ แซ่บหลายค่ะอันนี้สีขาวดูค่ะเพื่อนๆสวยไหมสวยเนาะ สวยสวยสวย สีขาวมากันเยอะแยะแยะเลยลูกขอบคุณมากขอบคุณมาก ดูแม่กำมะหยี่ของแม่ กำมะหยี่มีเยอะเลย มันมีทั้งสีม่วงสีเขียวสีอะไรต่ออะไรนะคะทำไมมัน ดักไม่ทราบว่าอันนี้มันจะสีอะไรเนี่ยกำลังมาแล้ว เนี่ยมันจะเหมือนกำมะหยี่เนี่ยค่ะมันแดงกำมะหยี่นี่ แต่ชอบมากเลย ชอบมากเลย กุหลาบเดี๋ยวเขาจะกลับมาอีกล็อตหนึ่งนะคะก่อนสปริงจะมาไม่ใช่สปริงขอโทษค่ะก่อน autumn จะมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาอีกล็อตหนึ่งเพราะว่าเราตัดเพื่อให้เขากลับมาอีกล็อตหนึ่งก่อนจะถึง winter Tomato ดาก็มาหรือเช่นกันค่ะเพื่อนๆนู่น เก็บได้แล้วนะเนี่ย นู่น โอ้ยนู่น เว้ย เพื่อนๆเอ้ยช่วงเก็บเกี่ยว เทศกาลเก็บเกี่ยว กุยช่ายของดาปีนี้เขาไม่ค่อยงามค่ะมันก็ด้องกระแด้งแล้วแบบว่าเนี่ยจริงๆแล้วต้องตัดได้แล้วเดี๋ยวดาจะมาตัดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็ง rhubarb ดาก็ protect แล้วรู้สึกว่าดีงามดีเลิศเมื่อวานนี้ดาพี่ก็ให้อะไรนะเม็ดผักชีมาดาก็โรยแล้วไม่รู้จะเป็นไง แต่พื้นดินบ้านดานะตำแหน่งบ้านดาดาก็ไม่เข้าใจเนี่ยเขาให้มาต้นขนาดนี้นะคะแล้วมันก็ยังอยู่อย่างนี้อยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ พวกโหระพากะเพราเนี่ยดาปลูกไม่ได้กินนะถ้าเพื่อนๆให้มาต้นขนาดนี้โอเคได้อยู่เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วแต่เห็นไหมคะ มาอยู่กับดาเนี่ยหลายเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ใช่เดือนนะหลายเดือนแล้วนะคะแต่เขาก็ไม่ไปไหนค่ะดาก็ไม่ทราบว่าตรงเนี้ยตำแหน่งเพราะว่าบ้านดาคือเหมือนกับมันมีผลนะคะเพื่อนๆเกี่ยวกับแสงแดดที่เข้ามาค่ะมันบังกันอะไรกันอย่างเงี้ยมันมีผลผลิตวันนี้ค่ะ ผลผลิตวันนี้